สวัสดีค่ะวันนี้ กับพี่ตุ๊กแล้วนะคะวัน เราจะมาเล่นเกมซากุระแบบ ปรินซ์เกมซากุระปกตินั่นแหละ ที่ทุกคนเล่นน่ะ
ภาพมันบอกว่าไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะเป็นพ่อแม่คุณได้
เราจะ พูดแค่นี้แหละ แล้วก็กดไปเลยก็แล้วกันนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา โอเคผมเรียบร้อย
ภาพลง
ก็หายกันไปนอนเลยนะคะเพราะว่า สร้างให้ยอดวิวมันขึ้นแล้วก็ผู้ติดตามขึ้น หลังจากมีผู้ติดตาม 66 คนนั่นเองนะก็ เพิ่มขึ้นมาเป็น 77 คนแล้วนะคะ ก็ขอ71 คนแล้วนะคะโอ้ขอบคุณ กันนะคะที่กดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจ โอเค อันนี้เราจะเสียงดังไม่ได้นะคะเพราะน้องเราหลับอยู่นั่นเอง โอเค เราก็จะทำการ นี่เกาะสร้างเนื้อสร้างตัว มาวันนี้เราจะไม่เอาแก๊งยากุซ่าละ เราจะ สอนวิธีการทำบั๊กของมันนั่นเองนะคะมันมีบั๊กของมันอยู่นะ วิธีการนะคะ
PDF อืม
นี่นะเราจะเลือกมาเป็น
ลงไปแล้วนะ ตอนแรกมันลงไป
ผู้ชายนะคะเพราะผู้ชายเขาจะสามารถแต่งตัว เป็นยากุซ่าได้นั่นเองนะคะ
มันให้ขีดเพิ่มเลยนะ
และก็ต้องให้ผู้ชายใส่ผมสีดำ
บน ว่า
โอเคแล้วก็วิธีการนะคะ ให้ผู้ชายนะคะว่าไปที่แก๊งยากุซ่า
ทำเหมือนหน้า
สีดำนั่นเองนะคะไม่ใช่สีชมพูนะวิธีการนะคะก็เดี๋ยวจะสอนคนที่ทำให้เป็นนะ นี่นะคะกดเข้าไปอันนี้เลยนะทุกคนโอเคไหม เรากดเข้าไปในนี้แล้วมันก็จะ ขึ้นเมนูอ่ะใครเป็นเมนูแบบไหนคอมเมนต์แหละ จะได้สอนนะ มันก็จะ แบบนี้แล้วก็ให้ ไอ้นี่นะคะเลื่อนลง เลื่อนลงนะคะลูกศรแบบนี้คือเลื่อนลง เราก็จะมาอยู่นะคะ ก็ให้ วาร์ปเข้าไปในนี้เลย นี่นะคะ นี่เลย แก๊งที่เราจะมา ล่านะแต่ ถ้าเกิดเราเข้าไปใกล้ๆเนี่ยมันจะต่อยเราเว้ยทุกคนเราไม่อยาก วิธีการ เมนูที่มีสามเหลี่ยมเหมือนเดิมค่ะ วิธีการทำบั๊ก กดเข้าตรงนี้ไปเลย ไม่ต้องกดอีกที่นะ กดเข้ามาแล้วมันก็จะขึ้นแบบนี้ใช่ไหมคะ ก็ให้ทุกคนมัน กดตรงนี้อ่ะเดี๋ยวเราบอกท่านผู้ชมก่อน อย่าเพิ่งมาขึ้นนานหรือเซฉันจะ นี่นะคะ กดอันที่สอง กดมาแล้วแล้วกดอันไหนต่อ กดอันนี้นะคะ ได้พรมแล้ว ก็กดออก วิธีการนั่ง นั่งยังไงเคยสอนไปแล้ว นี่นะคะ เคยสอนไปแล้ว นั่งแล้ว เมนูสามเหลี่ยมเหมือนเดิมนะคะ จะไม่บอกแล้ว แล้วก็ อันเดิมนั่นเองนะคะ แล้วก็ อันนี้มันก็ต้องกดเข้าไปในตรงนี้เลย มันจะไม่ได้เป็นบั๊กหรอกนะทุกคน แล้วก็เลื่อนลงนะคะ เลื่อนลงตามที่บอกนั่นแหละ ทุกคนจะเห็นตัว M I R R O R ไหมคะ นั่นแหละค่ะ กดเข้าไป หนึ่งทีพอนะ ไม่ต้องกดสองทีนะ มันก็จะขยับตัวไปมาใช่ไหม เราก็เลือกอันนี้นะคะ นี่ค่ะ ถ้าเดินเรามันจะเป็นแบบนี้ นี่เราก็ไปลอกแก๊งยากุซ่ามาได้แล้ว น่ะ ดูดิ มันเป็นบั๊กทุกคน เราเป็นพวกเดียวกับมัน เฮ้ย เราเอามาแค่สองคนพอ เราจะพามันไปเว้น มันขึ้นรถไม่ได้นะคะ แล้วทำไมครูต้องวิ่งอะไร เนี่ยทุกคนมันเป็นบั๊ก บั๊กไหม เฮ้ยบั๊ก เราจะกดไปที่ตัวผู้หญิงวิธีการเมนูสามเหลี่ยมเหมือนเดิมนั่นแหละ ต้องบอก กดตรงนี้ไปเลยค่ะ อันนี้คือจะแยกร่างได้นะ แล้วเราก็จะพาไปดูโรงเรียนของเรา ถ้าเกิดไม่อยากเรียนไปใช่ไหม เอา เมนูสามเหลี่ยม เมนูสามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็ กดอันนี้นะคะ หรือกดอันแรกก็ได้นะคะ อันหนึ่งอันสอง แล้วแต่ทุกคน แต่พี่เปิ้ลจะเลือกเป็นอันหนึ่งก็แล้วกัน ว่าเพื่อนเรามากันครบหรือยัง เพื่อนฮัลโหลไมฟินมากันครบหรือยัง ยังมาไม่ครบเลย วิธีการที่เราจะชวนเพื่อนมา แบบว่าเป็นเพื่อนผู้หญิงนะคะ อันดับแรกเรา ก็จะกด ไปตรงนี้ เราเคยสอนไปแล้วคลิปก่อนหน้านี้ กดอัน นี้ก็แล้วกัน อันนี้เขาก็จะตามเรามาได้ วิธีการอยากให้เขาเปลี่ยนชุดแล้วก็ถอดกระเป๋า ก็เข้าไปในนี้เหมือนเดิม และทุกคนจะเห็นเป็นรูปเสื้อไหมคะ มันสามารถเปลี่ยนชุดเขาได้ค่ะ เราก็จะเลือกชุดตามเลยนะคะ เราก็เลื่อนลงนะคะ เราจะหาชุดที่ เราใส่อะเพราะเราอยากให้เพื่อนเราใส่ตาม ว่าใส่ชุดไหน ไม่ใช่ชุดนี้เดี๋ยวเพื่อนใส่ชุดไหนวะ เพื่อนใส่ชุดนี้ วิธีการจะเปลี่ยนสีทุกคนเห็นม่วงๆไหมคะ
5โล 4โล8ขีด
นี่ค่ะ กดเข้าไป เลือกโหมด มันจะมีโหมด 2อันนี้
ขึ้น 2โลครึ่ง
นะคะ มันจะมี2อันนี้ตรงกลางกับอันขวานั่นเอง และเนี่ยคือไม่ใช่ที่ของเขาเราไม่ต้องไปสนใจ แล้วก็เลือกสีตามใจชอบเราเลย แต่พี่เปิ้ลจะเอาให้เพื่อนเอาตามเราเลยกัน เพราะว่า ไม่ ต่อไปวิธีการเปลี่ยนกระเป๋าเลื่อนลงข้างล่าง กดตรงนี้ละครับผม นี่ เพื่อนมาเป็นพวกเดียวกับเราเร็ว เราจะทำการเปลี่ยนสี ผมเพื่อน นี่ไงสีผมเพื่อน อันแรกเลยนะคะ โอเค เราเป็นพวกเดียวแหละ อีพออ๋อหวัดดี เดี๋ยวเราจะสอนวิธีการเสกรถสำหรับ คนที่ยังเล่นไม่เป็นนะ อันดับแรกก็เมนูสามเหลี่ยม ตอนนี้เหมือนเดิม เราทำละครสั้นนะมันจะ นี่นะ อันที่มีตัว Y อะไร Y E H I C L E นะคะ แล้วก็เลือกรถตามใจชอบพี่เปิ้ลก็จะเลือกเป็นวิธีการเปลี่ยนสีเรื่องลงข้างล่างค่ะ และก็จะเห็นอันนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็กดไปเลยค่ะ แล้วก็สามารถสีตามใจชอบเราได้ นี่แหละ คนที่เขาทำละครสั้นเขาจะทำแบบนี้กัน โอ้ฉันแอบฉันเป็นฆาตกรแก จะฆาตกรนะคะ แล้วก็จะพาเพื่อนขึ้นรถไปดีกว่า เราจะไปที่ไหนกันดี เราจะพาเพื่อนไปซื้อทาโกยากิกันดีกว่า ถึงแล้ว วิธีการจะซื้อทาโกยากิ ไม่ต้องบอกก็ได้ เพราะคนอื่นเขาก็รู้แล้ว
ไม่ ห้ามเลย
เห็นอันแรกใช่ไหมคะ กด แล้วก็ซื้อเผื่อให้เพื่อนเราด้วยอันนึง วิธีการแจกกดเข้ามาที่แชทเลยนะคะ เพราะเราบอกไปแล้วนี่ ที่มี G อะไร G I เหรอ หรือ V อะไรไม่รู้นะจำเด็ก แต่เราก็อันนี้แล้ว แล้วก็ทำการ กด ให้เพื่อนไปเลย กดอันเดียวนะคะ นี่เลยวิธีเราจะกินของ เราใช่ไหมคะ เราจะมาสอนท่านผู้ชมแล้วก็จะมาฉลองผู้ติดตาม 71 คนนั่นเอง มาตามมา เราวิธีการเราจะ ไปขึ้นรถอะ แล้วก็จริงๆอะมันมีที่เปลี่ยนสีรถหรอก แต่แล้วเราจะพา ใครไปดี เราจะพาไปดูแก๊งยากุซ่าสีชมพูกันนะคะ เราจะขับรถไป
ไม่รู้ มันหมดร้อนแล้วตอนมันไปนี่แล้วมันจะทำไง
ชีวิต
อืม
เรามาทางนี้นะคะ มันเป็นทางที่ดี
เราก็กินอะไรได้แบบยัง
มากๆเลย บังคับก็ดูจากนี่เลยนะคะ
ถึงวันข้างหน้า
เออก็ไม่เข้าใจ
มันง่ายมากเลยนะคะสำหรับ
มัน มันรู้สึกว่าอะไรที่ว่า
คนที่ยังไม่รู้
จะกินอะไรกันวันข้างหน้า
จริงๆอ่ะเขาก็รู้กันหมดแล้วคนที่เล่นเกมซากุระใช่ไหม บางคนที่แบบ เขาอย่างนี่เลยนะคะ ไปตามทางพี่เปิ้ลก็ได้นะคะ ตอนนี้กี่วิแล้วเนี่ย11 โอเคแล้วก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ไม่ถึงจะได้